การตั้งคำถามเป็นวิธีการที่สำคัญในการเรียนรู้และการพัฒนาความคิด ซึ่งภูมิปัญญาในการตั้งคำถามนั้นมีบทบาทสำคัญในหลายด้าน เช่น การศึกษา การทำงาน การสื่อสาร และการพัฒนาตนเอง ดังนี้คือการขยายความและอธิบายเกี่ยวกับความสำคัญของภูมิปัญญาในการตั้งคำถาม หนึ่ง การเสริมสร้างความรู้และการเรียนรู้ การตั้งคำถามช่วยให้เราได้สำรวจและค้นคว้าความรู้ใหม่ๆ เมื่อเราไม่มีความเข้าใจในบางเรื่อง การตั้งคำถามจะทำให้เรารู้จักหาข้อมูลเพิ่มเติม และช่วยให้เราเข้าใจในบทเรียนที่เรากำลังศึกษาอยู่ได้ดีขึ้น สอง การพัฒนาทักษะการคิด การตั้งคำถามที่ดีสามารถช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิจารณญาณ ซึ่งทำให้เราสามารถวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามีทักษะในการตัดสินใจที่ดี และมีความคิดที่หลากหลาย สาม การมีส่วนร่วมในการสนทนา การตั้งคำถามมีบทบาทในการกระตุ้นการสนทนา และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกลุ่ม การไม่กลัวที่จะตั้งคำถามทำให้เกิดการสื่อสารที่เปิดกว้าง ซึ่งส่งผลให้เกิดมุมมองใหม่ๆ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น สี่ การแก้ปัญหา ภูมิปัญญาในการตั้งคำถามช่วยให้เราสามารถระบุปัญหา และหาแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งคำถามที่ถูกต้องสามารถชี้นำเราไปยังวิธีการหาทางออกที่เหมาะสม ห้า การพัฒนาตนเอง การตั้งคำถามกับตัวเองเป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาตนเอง เช่น การตั้งคำถามเกี่ยวกับความสนใจ จุดแข็ง จุดอ่อน หรือเป้าหมายในชีวิต สิ่งเหล่านี้สามารถช่วยชี้แนะแนวทางในการเติบโตด้วยการตระหนักรู้เกี่ยวกับตัวเอง หก การเพิ่มพูนความรู้ทางสังคมและวัฒนธรรม การตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมและวัฒนธรรมช่วยให้เราเข้าใจบริบทที่หลากหลาย และเปิดโอกาสให้เกิดการเคารพและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม โดยเฉพาะในสังคมที่มีความหลากหลาย สรุป ในสังคมของเรา การตั้งคำถามจึงไม่ใช่เพียงแค่การหาข้อมูลหรือความรู้เพิ่มเติม แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการกระตุ้นความคิด สื่อสาร และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น การใช้ภูมิปัญญาในการตั้งคำถามอย่างเหมาะสม ก็จะนำไปสู่การค้นพบทางเลือกใหม่ๆ และมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น ดังนั้น การฝึกฝนการตั้งคำถามที่ดี จึงเป็นสิ่งที่ควรพัฒนาในชีวิตประจำวันของเรา